หยุดก่อนครับถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ครับผมขอออกคำพยากรณ์ครับว่างวดวันที่16ธันวานี้คุณมีดวงชะตาจะมีโชคนะครับมีเกณฑ์จะได้รับเงินล้านนะใครผ่านมาเจอคลิปนี้อย่าลืมกดพิมพ์นะครับว่าสาธุนะขอให้คำพยากรณ์เป็นจริงนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับคนเราที่จะมีโชคมีลาภได้ก็ต้องหมั่นเพียรทำบุญนะการทำบุญกับเด็กเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีโชคมีลาภนะครับถ้าเกิดว่าทำกับผู้ที่ยากไร้ด้วยยิ่งดีใหญ่และถ้าเกิดว่าเรามีความกตัญญูต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้มีพระคุณของเราก็จะยิ่งทำให้เจริญรุ่งเรืองในส่วนของฮวงจุ้ยนะครับในวันที่หวยออกถ้าเรามีโอกาสจัดบ้านนะครับให้สวยโล่งโปร่งสบายให้หอมให้สะอาดนะครับให้ไม่อับชื้นก็มีดวงชะตาจะรับโชคมากกว่านะมากกว่าวันอื่นๆอีกและถ้าเกิดว่าวันหวยออกเช้ามาเราอารมณ์ดีนะครับเราอารมณ์ดีนะไม่น่าบึ้งไม่ด่าใครไม่ทะเลาะใคร วันนั้นก็จะเป็นวันที่เราโชคดีเช่นกัน และอีกอันหนึ่งอีกเคสหนึ่งที่อาจารย์แนะนำก็คือการจัดกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับให้แบงค์เรียงกันให้เป็นระเบียบใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์นะ ให้หันไปทางเดียวกันแบงค์นะหันหัวขึ้นกับหันหัวขึ้นไปทางเดียวกันและทิ้งพวกใบเศษใบกระดาษต่างๆที่ไม่ได้ใช้นะครับทิ้งให้หมดนะครับพยายามเคลียร์กระเป๋าให้โล่งๆและ นิดเดียวครับในวันหวยออกพยายามหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าที่มันเก่าขาดนะเท่านี้ครับมันก็จะเป็นการกระตุ้นในเรื่องของดวงชะตาทำให้โชคลาภของคุณนั้นมีโอกาสที่จะรับโชค เอาล่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะอย่าลืมนะกดรับพรด้วยสุดท้ายนี้อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้คุณมีโชคก้อนใหญ่ได้เงินล้านในงวดนี้16ธันวาสวัสดีครับ